สวัสดีครับคุณผู้ชมเจอกับช่อง KHEMARIN Channel แล้วนะครับผม วันนี้เราก็มาอยู่ที่บ้านแล้วนะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่บ้านนอกแล้วบรรยากาศดีมากเลยเดี๋ยวให้ดูรอบๆเห็นไหมคุณผู้ชม ก็นี่จะเป็นบ้านของคุณปู่คุณย่าผมเองนะฮะ ส่วนดินตรงนี้เห็นไหมโล่งๆเนี่ยเป็นดินของผมเองที่ อนาคตผมอาจจะสร้างบ้านอยู่ที่นี่นะครับผมก็ดินว่างอยู่ตอนนี้ ยังไม่ทำอะไรมีแต่ต้นไม้ขึ้นเต็มเลย โอเคครับวันนี้อากาศดีฮะตอนเช้าๆอย่างนี้นะครับผม ตอนนี้ผมก็ออกไปไหนไม่ได้เหมือนกันนะฮะเพราะว่าหลังจากที่มาจากพัทยาแล้วตอนนี้ก็ รู้สึกมีไข้นะครับหมอก็เลยแบบว่าให้อยู่บ้านก่อนดูอาการแต่ก็ยังไม่เป็นไรฮะ ตอนนี้ผมก็ได้อยู่บ้านไม่ได้ไปไหนเลยเดี๋ยวเช้านี้เราจะไปทำกับข้าวกินกัน วันนี้อยากกินปลาราดพริกเดี๋ยวไปทำปลาราดพริกกันไป เข้าบ้านก่อน นี่คือคุณย่าของผมนะครับ
ฮะ
สวัสดีหน่อย
<laughs> อะไร จ้าค่ะ
ทำอะไรกินครับ
อืมทอดทอดทอด
ไม่ต้องเขิน
อะทอดปลา
ทอดปลาเหรอ
ปลาครับ
ไปทำข้าว จะมาหั่นปลานะครับเพื่อในการทอดจะได้สุกง่ายนะครับโอ้ยเออติดเรียนเขาเนี่ย โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ก็น้ำมันก็เดือดแล้วนะครับเราจะปลาลงไปในกระทะกัน โอ้ลงไปเลย ลงไป เราทิ้งปลาไว้ประมาณห้านาทีนะครับหลังจากนั้นเราก็จะมาทำพวก เครื่องน้ำซอสกันนะครับผมไปลุยเลยวันนี้ผมตีมะขามเปียกแล้ว เราเตรียมมะขามเปียกแล้วก็พริกสดอยู่ไหนเออพริกสด มา ลุยกันต่อเลยครับ หั่นเลยครับเพื่อนๆ ซอยให้มันเล็กๆเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ครบห้านาทีแล้วนะครับผมถึงเวลาพลิกปลาได้ เกือบไหม้นะฮะ สวยเลยทำสวย หลังจากนี้เราก็รอให้ปลาสุก หลังจากนี้เราก็รอให้ปลาสุกนะครับผมแล้วก็ เอาปลาออกแล้วก็ทำน้ำซอสแล้วก็เสร็จนะครับเดี๋ยวเราจะไปกินกัน วันนี้อากาศดีมากเลยทุกคน อยู่บ้านสบายสบาย โอ้เพื่อน เพื่อนปลาเราทอดเสร็จแล้วโอ้สีสวยมากเลยตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาทำซอสต่อนะครับผมนี่ ไป ซอสราดมา น้ำมันเดือดแล้ว ยกมาเลยครับ ยกลงไปอย่างนี้เลย นี่ โอ้ สีสวย เราจะใส่น้ำน้ำมะขามเปียกนะครับต่อไป สีสวยมากเลย น้ำซอสเสร็จแล้วนะครับจะไปราดไปตรงปลาจะไปราดในปลาเลยนะครับผมนี่ปลาของเรา ราดเลยครับ ว้าว ยอด เดี๋ยวจะแต่งด้วยผักชีนะครับผม เสร็จแล้วครับทุกคนไป เดี๋ยวจะไปกินกันนะครับ อู้เอาจุกไว้ข้างไหนไปเฮ้ย นี่นะครับ ชิมสิย่าชิมสิ อร่อยไหม
ชิมแล้วอร่อยอร่อย
ชิมอีก ไม่ได้ถ่ายดูเลย เออจกเลยจกเลย
จุออกมานี่เฮ้ยอ่ะ <laughs> กินหมดตั้งครึ่งแล้ว อร่อย
อร่อย ไม่เห็นกินเลยอร่อยแล้ว
อ่ะอืมอืมอืม
นี่จกเลยครับ
ครับอ่ะอืม
very good
อืม
เสียบหลายเลยนะย่า